ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการถอด ลูกยางข้อเหวี่ยงนะครับหรือว่าซิลนะครับ วิธีออกก็ ง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่นะครับ พอดีซิลมันหมดสภาพ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนที่จะไปรับชม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปดูเลยครับผม ครับก็ อันนี้คือซีลข้อเหวี่ยงนะครับ จริงๆเราดูภายนอกนะครับมันยังดีนะครับ แต่ว่ามันรั่วนะครับ นะฮะมันรั่วผมก็เลย เอาออกนะครับอันนี้คือของใหม่ อันนี้คือของใหม่ครับ นะฮะ อันนี้คือของใหม่ ส่วนตัวนี้เป็นของเก่านะครับ เฮาหมุนเนี่ยมันแน่นอยู่ครับแต่ว่ามันหลวมนะ มันพลิ้วนะครับวิธีเอาออกหาเหล็ก หรือว่า ไขควงปากแบนก็ได้นะครับงัดออกแต่ผมจะเอากรรไกรนะครับ งัดออกนะครับ วิธีงัดก็ คืองัดข้างในนะครับเห็นบ่ งัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ฮะมันก็ออกง่ายๆครับ เห็นบ่ นี่ฮะมันหมดสภาพนะ มันหลวมครับมันบ่ขาดแต่ว่ามันหลวม นะครับมันแข็งนะ มันเฮ็ดให้อากาศมัน ออกได้นะครับ นะฮะ ก็ คือว่านี่สังเกตเบิ่งมันจะ หลวมนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็นโดนละ2 ปีกว่านะครับ ข้างนอกก็ปกติแต่ว่ามันหลวมครับ นะฮะ พอนั้นเฮาสตาร์ทเนี่ยมันบ่ติดนะครับ แต่เครื่องตัวนี้ปัญหามันหลายครับ อันนี้ผมเอาผ้ามาเช็ดก่อนนะครับ เช็ดให้มันสะอาดน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องที่มามันออกมาให้สะอาดนะครับ มื้อนี้ก็ลม ฝนสิตกนะครับนะพายุเข้าเนาะ <laughs> นะครับ นี่เห็นบ่ครับ วิธี เห็นบ่ นี่ส่ำกันครับ อันนี้คือของเก่านะครับ อันนี้ของใหม่ครับ เอาฝั่งทางนี้อยู่หันเข้านะครับ ตัวนี้หันออกเด้อ อันนี้อยู่ข้างในครับ เข้าใจบ่ เนี่ยฮะ นี่ฮะ ใส่ง่ายๆ ครับ เห็นบ่ นะครับ แล้วก็แน่นลง แน่นลงครับ นี่ฮะ แน่นให้มันแจบเด้อ นะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน นี่ฮะ เอาไขควงเด้อ เออ บ่แม่น คีมนะครับ ค่อยๆ แน่นลงนะครับ ค่อยๆ ให้มันแจบนะ ค่อยๆ แน่นลงนะครับ ค่อยๆ แน่นเด้อ อย่าทำแรงนะครับ เดี๋ยวมันชิ้นขาดนะครับ ค่อยๆ แน่น ให้มันฟิต ให้มันแจบนะครับ บางคนว่าอิหยังเนาะแจบ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ ค่อยๆ เอาไขควงนะครับ ดันลงนะ เห็นบ่ ก็ประมาณนี้ครับผม นะฮะ เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดต่อนะ เพราะว่าเฮาจะได้รู้ว่าน้ำมันมันรั่วออกไหมนะครับ ถ้าเช็ดสะอาดแล้ว ถ้ามีน้ำมันออกก็แสดงว่ามันรั่วอีกนะครับ เนี่ย เห็นบ่นะครับ ต่อไปนะครับ ก็มาใส่แหวนนะครับ ใส่แหวนนะครับ <coughs> อ่ะครับ ต่อไปเนาะ เฮาก็มาประกอบเลยนะครับ นี่ครับ คือใส่ปั๊มน้ำมันล้อโซ่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับผม นะฮะ ใส่เข้าไปฮะ แบบนี้ฮะ นะครับผม นะฮะ ก็ง่ายๆ เนาะพี่น้องครับ บ่ยากนะ ง่ายๆ นะครับ ใครก็ทำได้ นี่ฮะ นี่ฮะ ระวังสายขาดเด้อ เนียบต้องเนียบระวังนะครับ <laughs> อ่ะ ต่อไปก็ขันน็อตใส่เลยครับ เรียบร้อย ต่อไปก็ใส่ฝาประกับครับ นะฮะ ใส่แบบนี้ครับ เสียบใส่เลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตใส่นะครับ เรียบร้อย โอเค แน่นครับผม ต่อไปก็มาใส่เฟืองขับน้ำมันนะครับ เนี่ยเฟืองขับน้ำมันครับ นี่ฮะหมุนเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปก็ ใช้ลูกปืนนะครับ นะลูกปืนใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ฝั่งไหนก็ได้ นะครับ ใส่เข้าไปเลยฮะ นี่นะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยว ใส่สเตอร์กับแวนครับ นี่ฮะแวนอยู่เทิงเด้อแวนนะ เห็นบ่แวนครับนี่ครับแวน เห็นบ่ ต่อไปก็ใส่สเตอร์นะครับสเตอร์หันเข้าหันไปด้านซ้ายนะครับหันออกหันไปด้านขวาเข้าใจบ่ นี่ฮะแบบผมเฮ็ดนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะคันแน่นๆนะครับ ต่อไปก็ใส่สกัดนะครับมาตอก นี่ แน่นแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับผม ครับเป็นยังไงครับ ก็จบไปนะครับเนาะ ก็ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ หวังว่าน่าจะ มีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือเก่าก็ เข้าบ่เบิ่งก็ได้นะครับ อันนี้ทำให้กับ มือใหม่นะครับ <laughs> ก็ เอาออก ง่ายๆนะครับใส่ก็ง่ายนะฮะ บางทีนะพี่น้อง สภาพดีแต่ว่ามันรั่วนะครับ แต่ว่าเครื่องผมนะมันมีอาการหลายอย่าง หัวเทียนก็บ่มีไฟนะครับ ลูกสูบก็รวมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย